สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง ก็วันที่ 3 ที่ผ่านมาเนี่ยคือวันเกิดของโกจิระใช่ไหมครับ ซึ่งเสียดายตอนผมไม่ว่างที่แบบจะมาดูสดเนาะ ไอตอนนั้นว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็เพิ่งมาดูตัวอย่างจริงๆเนี่ยเมื่อประมาณเมื่อวานก่อนนี่เองนะครับ ก็เรียกว่า ยิ่งที่ผมเนี่ยอยากดู Minus One ไม่ขึ้น แล้วเมื่อไหร่มันจะมาไทยสักทีเนาะคืออยากดูมากๆนะครับ แถม พอมาฉายญี่ปุ่นไปเนี่ยก็รับวิจารณ์อย่างยอดเยี่ยมมากๆเช่นกันนะครับว่าโอ้ แบบอะไรเทพฮิเดโอะโคจิมะก็ชมหรือแม้แต่กาเรเอเวิร์ดผู้กำกับ Godzilla 2014เนี่ยก็ชมเช่นกันว่านี่คือหนัง best Godzilla เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่มีข่าว Godzilla หลายอย่างมาก แต่วันนี้ผมจะพูดถึงตัวอย่างของ Minus One ก่อนนะครับ เดี๋ยววันถัดไปก็น่าจะยาวๆแหละพรุ่งนี้ ก็จะพูดถึง หนังสั้นทั้งสองเรื่องนะครับ ก็แบ่งคลิปอีกแหละ เพราะว่ามันมีอะไรน่าเล่าคนละแบบกันเนาะ ทั้งของที่เป็น CGI กับของ Godzilla ปะทะเจ็ตจากัวนะครับ ก็มาดูตัวอย่างกันว่ามีอะไรน่าสนใจจะพูดถึงกันบ้างนะครับ ก็บอกข้างต้นว่าผมนั้นไม่ได้แบบ ตาดีอะไรที่แบบโอ้จะเห็นรายละเอียดยันทุกอนูขุมขนว่ามันมีอะไรในฉากนี้บ้างนะครับ เอาเป็นว่าฐานะแฟน Godzilla ประมาณนึงไม่ถึงขั้นแบบรู้ละเอียดยิบเนี่ย ก็จะมาดูว่ามีฉากไหนน่าสนใจในมุมมองของผมกันนะครับ มาดูกันเลย เจอซากเรือ โตโฮภูมิใจเสนอ นี่บอกใครแบบอะไรกันที่ทำสิ่งนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่ผม ไม่เคยพูดถึงคลิปเก่าเนาะนั่นคือพวกเขาเรียกอะไรนะ color palette ใช่ไหมคือโทนสีของหนังอะ เรียกว่าไงนะมาจากชินก็อดซิลล่าเขาพยายามทำให้โทนสีมันดูมีความ real แบบไม่ได้แบบเป็นดู cinematic เกินไปเนาะไอโทนแบบเนี้ย ก็ให้ผมนึกถึงดันเคิร์กของคริสโตเฟอร์โนแลนด้วยนะครับว่าโทนสีมีความคล้ายกันอยู่นะครับ คือแบบมันมีโทนน้ำเงินนะแต่ว่ามันเป็นน้ำเงินแบบหม่นๆหน่อยเนาะมันก็เข้ากับตัวธีมก็อดซิลล่าด้วยนะครับ ดูเรือนี่แบบไงทะเลสีฟ้าสวยงามแต่สภาพเรือนี่คือเก่ากึกเลยนะครับ แบบอะไรทำสิ่งนี้ได้ อันนี้คือเรือมันจมหรือว่าทะเลมันตื้นกันแน่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะเหมือนเรือมันก็ยังดูลอยแบบลอยได้ปกติอะแต่ที่สภาพเรือมันน่าจะแบบพลิกคว่ำด้วยแล้วเนาะอันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนเขตทะเลน้ำตื้นมั้ง เรือคงเกยขึ้นฝั่ง นี่ก็ช็อตภาพจำจากปี 2014 เนาะก็เอามาใช้นะครับ จะเรียกว่าไงนะคือ ผมเองก็เป็นคนชอบดู reaction ของฝรั่งกันเวลาเนี่ยอย่างหลายคนเนี่ยเขาก็ดูแบบ reaction ตัวอย่างของ Minus One ใช่ไหมก็บอกโอ้โหก็อดซิลล่าแม่งตัวใหญ่มาก ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยก็อดซิลล่าตัวเนี้ยมันตัวเล็กพอสมควรนะเมื่อเทียบกับก็อดซิลล่ายุคปัจจุบันเนาะมันมีความสูงแค่ 50.1 เมตร แต่ที่ไปดูตัวใหญ่เพราะเรือมันลำเล็กด้วยนะครับมันไม่ใช่เรือแบบเรือบรรทุกเครื่องบินเหมือนกับของ Godzilla 2014 ไง แล้วอย่างนี้คือมันขึ้นอยู่กับ perspective ของหนังว่าผู้กำกับเนี่ยจะเล่าหนังยังไงให้ Godzilla เนี่ยมันดูตัวใหญ่ ต่อให้จะมีขนาดแบบ 50 หรือว่า 100 เมตรนะครับ อย่างของอะไรKing of the Monster หรือ Godzilla vs Kong เนี่ยเขาก็แทบไม่ถ่าย moment ให้ Godzilla ดูตัวใหญ่แล้วไงเขาถ่ายมุมมองสัตว์ประหลาดเลยคือกล้องอยู่รอบเดียวสัตว์ประหลาด เพราะมันเป็นหนังมวยปล้ำสัตว์ประหลาดเนาะเขาก็เลยตั้งใจถ่ายแบบนั้นไง คือหนังมันดูสนุกแหละ แต่เราไม่มีความรู้สึกว่า Godzilla มันตัวใหญ่อะ เพราะมันเล่าผ่านสัตว์ประหลาดด้วยกันเองไงเราดูสัตว์ประหลาดตีกันเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นของ 2014 กาเลเวิร์ดกับเนี่ยเวอร์ชันเนี่ย เขาถ่ายผ่านคนไงทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยมาดูตัว gigantic ก็คือมามากแต่ทางที่มันก็แค่50 เมตรอะคือนึกภาพถ้าเกิดแบบใช้มุมกล้องแบบเนี้ย แต่ก็อดซิลล่าขนาด100 เมตรเนี่ยโอ้โหมันจะดูน่ากลัวขนาดไหนนะครับแต่เราก็เห็นไปแล้วในเวอร์ชัน Gareth Edwards เนาะก็อตมี108 เมตรเนี่ยเขาก็ถ่ายผ่านในตึกบ้างผ่าน แบบอะไรหลังคนบ้างเราจึงเห็นสเกลของตัวก็อดซิลล่ามันดูมหึมาแค่ไหนในมุมมองของมนุษย์นะครับ ธันวาคมนี้ฉากเดิม อนาคตของประเทศนี้อยู่ในมือของพวกท่านแล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าช็อตนี้คือแบบเหตุการณ์หลังแบบก็อดซิลล่าโผล่มาแต่ถ้าเกิดมีนักวิทยาศาสตร์โผล่มาใน background ด้วยแสดงว่าเขาก็น่าจะรู้เรื่อง ก็อดซิลล่าแล้วมั้ง แถมไอ dialogue เนี่ยก็คล้ายกับตอนชินก็อดซิลล่าที่ตัวยางูจิไอปฏิบัติการสุดท้ายยาชิโอริเนาะ ที่แบบอะไรก็ต้องไปวางยาก็อดซิลล่าเนาะก็บอกเหมือนกันว่าอนาคตของประเทศนี้อยู่ในมือทุกท่านอะไรแบบนั้นนะครับ ไอ้ช็อตนี้ผมก็สงสัยตลอดว่ามันคืออะไร ไอ้ช็อตเดิมอ่ะ เนี่ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยแบบมันเคยเป็นเมืองมาก่อนแต่ที่แน่ไม่รู้ไอ้เนี่ยไอ้ควันที่โผล่มาหรือไอ้หลุมเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก atomic bomb หรือว่า atomic breath กันแน่นะครับ เพราะ ดูจากที่มีคนบอกว่าโอ้โห Atomic Breath ก็อดซิลล่าภาคนี้เองก็เจ๋งไม่แพ้กันเนี่ยคือฉากอะ moment ของ Atomic Breath ก็อดซิลล่าภาคนี้ก็เจ๋งเหมือนกัน ไม่แน่ก็อาจจะเอาแบบความเป็น GMK อ่ะเพราะถ้าใครจำได้ GMK ตอนก็อตจิปล่อย Atomic Breath ครั้งแรกมันเป็น nuke เลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เห็นแบบ ความแบบฉากทำลายล้างโดยตรงอ่ะเราเห็นจากระยะไกลเนาะแต่มันคือ nuke ไงไม่แน่ Atomic Breath ของก็อดซิลล่าวันนี้มันคือ atomic bomb เลยอ่ะคือพ่นออกมาทีนี่คือแบบบึ้มออกมาเป็นลูกเห็ดเลยยังก็ได้มั้งโอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่ ก็น่าจะเป็นหนึ่ง Atomic Breath ที่ดูโหดที่สุดเหมือนกันนะ
あの怪物の
นักวิทยาศาสตร์คนเดิมนะคนจำชื่อไม่ได้ สัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุเพศคูกะไง <laughs> Unknown organism นะครับผมขอเรียกภาษาไทยว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุชนิดได้นะครับ
生態は未知のことが多すぎて。
ไอช็อตนี้เมื่อดูจาก context ของตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นทหารยิงรถถังใส่มั้งแล้วเกิดควันขึ้นมามั้งนะ ช็อตนี้ก็หนึ่งชินก็อดซิลล่ากันนะเวลาก็อดซิลล่าเดินไปแล้วเหมือนพวกรถนี่ก็กระเด็นไปกระเด็นมานะครับ ช็อตนี้ ผมชอบการแสดงของนางเอกมากนะมันดูเป็นธรรมชาติมากไงแบบจู่ๆแบบตึงเกิดแผ่นดินไหวแล้วหันมามีอะไรบางอย่างมาคือเธอมองไปรอบๆก่อนไงก่อนเจ็บว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันเดินออกมาจากมุมตึกอ่ะ มันดูเป็นธรรมชาติดีอ่ะ คือถ้าเกิดหนังเก่าๆมาแบบธรรมดาธรรมดานักแสดงคงแบบ คงหันไปมองแบบ ตัวก็อดซิลล่าเลยไงแต่นี่คือเหมือนยังสับสนอยู่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับหันกลับไปแล้วก็เหมือนกรอกตาไปมาแล้วก็เห็นอ่ะ ตัวก็จีเนี่ยเดินมาเนี่ยช็อตนี้แม่งกูโคตร เจ๋งอ่ะ อย่างที่บอกเขาทำให้ตัวก็อดซิลล่ามาดูแบบใหญ่ได้แต่ที่ตัวมันแค่50 เมตรอ่ะ มันอยู่ที่การเล่าเรื่องไงการกำกับภาพอ่ะงานภาพอ่ะเนาะ เห็นผู้คนนี่แล้วก็อดซิลล่าก็เดินมาจริงๆแค่50 เมตรเนี่ยเมื่อเทียบกับสเกลคนเนี่ยมันก็ใหญ่เมื่อคือมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า ก็ผมไม่ได้รู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ญี่ปุ่นหลังสงครามโลกเท่าไหร่เนาะอาจจะเป็นแบบเหมือนญี่ปุ่นแพ้แล้วเหมือนผู้คนก็เหมือนยังไงอ่ะก็ต้องลี้ภัยหรือว่ามาอาศัยอยู่ในเขตนี้มั้งนะ เขาก็พยายามใส่ในตัวอย่างว่ามันมีความเป็นครอบครัวมาด้วยแต่ก็แป๊บนึงไงให้คนดู hook กับความเป็นก็อดซิลล่าก่อนแต่ให้เรารู้ว่าอ่ะตัวหนังเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ก็อดซิลล่ามันมีเกี่ยวกับความเป็นครอบครัวนะครับที่ แบบหลังสงครามอ่ะเนาะ นางเอกก็ซวยเหลือหลายนะครับที่แบบโดนก็อดซิลล่างาบรถไฟนะครับ ช็อตนี้ เดี๋ยวผมจะพูดที่หลังเพราะมันมี TV spot หนึ่งที่มันน่าจะเชื่อมโยงกันนะครับแต่ช็อตนี้น่าสนใจมากๆไงเพราะดูยังไงไอ้นี่มันก็ nuke อะมันน่าจะเป็นแบบ atomic bomb แน่ๆ nuclear bomb แน่ๆนะครับ แล้วก็อดซิลล่าก็อยู่เหมือนอยู่ไม่ห่างเท่าไหร่ด้วยแล้วมันก็คำรามนะครับ แต่ในจุดที่ผมติตัวอย่างนี่คือเขาใช้เสียงคำรามก็อดซิลล่าภาคแรกซ้ำไปมาไปหน่อยอ่ะเพราะ ก็พูดตามตรงว่าเสียงก็อดซิลล่าแบบเก่าอ่ะมันไม่มี range แบบเสียงคำรามเยอะขนาดนั้นแต่เอาจริงก็อดซิลล่าภาคแรกมันก็มีเสียงคำรามหลายแบบนะที่แสดงถึงอารมณ์ว่าแบบมันเจ็บตอนโดนยิงอ่ะเนาะแต่นี่คือก็เอาเสียงคำราม pattern เดิมอ่ะเอามาใส่ทั้งตัวอย่างเลยไงผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็แอบ แบบ ซ้ำซากขึ้นหน่อยอ่ะในแง่ของการเอาเสียงคำรามมาใช้เนาะไม่รู้มันก็ไม่หนังเต็มเนี่ยเขาจะใส่ range เสียงคำรามไปด้วยหรือเปล่าอ่ะ อย่างยกตัวอย่างเอาเสียงคำรามภาคแรกเนี่ยในภาคแรกจริงๆเนี่ยเขาก็คำรามหลายแบบนะอ่ะลองไปดู เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีเสียงคำรามแบบลากยาวเลยเสียงกลางๆบ้างหรือแบบเสียงแบบแองเล็กๆอะ หรือไม่ได้เสียงคำรามตอนก็อดซิลล่าตายด้วยเซนดิสทรอยเยอร์มันก็มีเสียงคำรามที่แตกต่างเนอะไหมแต่ในตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยที่เราฟังเนี่ย เขาใช้เสียงคำราม pattern เดิมเกือบทั้งหมดจะมีช็อตนี่แหละที่เป็นเสียงคำรามลากยาวไงเขาก็เลยเอาเสียงคำรามก็อดซิลล่าภาคแรกเนี่ยมาผสมกันนะครับ ช็อตนี้ก็ช็อตต่อจาก TV spot นะครับ อันนี้เหมือนระเบิดทุ่นใช่ไหมที่เห็นเมื่อกี้นะครับเหมือนระเบิดทุ่นให้มาโดนตัวก็อดซิลล่าแล้วค่อยจุดชนวน รู้สึกผมเคยอ่านสัมภาษณ์ว่าแบบฉากน้ำเนี่ยมันทำยากมากนะครับในงานลง Visual Effect เนาะมันมีทั้งแบบคลื่นเอยฟองน้ำฟองอากาศเอยนะครับ ไอ้คลิปหลังก็อดซิลล่านี่คือใหญ่อะใหญ่มากอะเมื่อเทียบกับสเกลลำตัวนะครับ อันนี้ก็อดซิลล่าโยนเรือ ช็อตนี้ เรียกว่าไงอะ การมี CGI มันก็ช่วยเสริมแหละถ้าเกิดเป็นแบบคนชุดยางอะมันไม่มีทางทำก็อดซิลล่า motion นี้ออกมาได้แน่ๆและท่าทางก็อดซิลล่าเวลาคำรามเนี่ยมันก็แตกต่างจากของ MonsterVerse ด้วยคือ MonsterVerse เนี่ย ยิ่งภาคหลังๆอย่างภาคบัตเตอร์คองอ่ะเราก็เห็นก็หมีในอิริยาบถที่ดูหลากหลายมากขึ้นไหมมีฉากหัวเราะเอยฉากแบบ ยิ้ม <laughs> มีฉากแบบฉีกยิ้มอะไรแบบนั้นนะครับแต่ในอิริยาบถนี่คือแบบ อะไรแบบเนี้ยเราไม่ค่อยได้เห็นในท่าก็อดซิลล่าเท่าไหร่เนาะชินก็อดซิลล่าก็อย่าพูดถึงเลยมันขยับตัวแทบไม่ค่อยจะได้เลยนะครับ รถถังสไตล์ยุคสงครามโลกเนาะ ฉากกรี๊ดนี่คือไม่แน่ใจว่าเหมือนแบบ ตัวนางเอกตายหรือเปล่านะคือแบบอะไรอะเหตุการณ์แบบทุกคนตายหมดแล้วแบบเหลือคนเดียวหรือว่าลูกแกตายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะไปฉายดูปวดตับพอสมควร นี่ ฟาดหาง เนี่ยเขาก็ใช้เสียงคำรามแบบ โทนเดียวกันในตลอดตัวอย่างไงมันก็เลยแอบดูแบบ ขัดหูนิดหน่อยพอมันตัวอย่างแล้วเสียงคำรามมันซ้อนกันซ้ำๆกันอะเนาะ อันนี้ก็คือช็อตในตำนาน ไอ้ช็อตนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาพยายามหลอกคนดูหรือเปล่าว่าแบบเขากำลังเห็นก็อดซิลล่าปล่อย The Blade ก็อดซิลล่าโผล่มาครั้งแรกหรือว่า อเมริกาปล่อยนกลูกที่3แต่เท่าที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยเขาแทบไม่พูดถึงอเมริกาเลยไงคือ หรือว่าแบบเขาจะเล่าผ่านมุมมองคนธรรมดาเลยแต่คือเหมือน นี่ผมมโนนะ ทางต่างประเทศเนี่ยรับรู้ตัวตนก็อดซิลล่าแล้ว และเหมือนคงตัดสินใจของเขาเองแหละ แต่หนังเล่าผ่านมองคนธรรมดาที่ไม่รู้อิโนอิเหน่อะไรเลยไง แล้วแบบจู่เอามีบอมนุกโผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็บึ้มหรือเปล่านึกถึงหนังไอ้นั่นน่ะเอเลี่ยนปะทะเพรเดเตอร์2อ่ะในตอนจบอะอะไรแบบนั้นนะครับ ใน TV spot เขาให้โผล่เพียงแค่ปลายหางแล้วมันโผล่ชึกขึ้นมาแต่นี่คือผมเดาถูกจริงด้วยว่ามันจะโผล่มาแบบลำแสงยาวขึ้นมาเหมือนกับก๊อตหมีแต่เพิ่ม layer เข้าไปเป็น ครีบหลังมันชักขึ้นมานะครับแล้วมันโคตรเจ๋งอะ แบบชึกชึกชึก Godzilla Minus One
ゴジラマイナス。
แล้วที่เจ๋งคือตอนปล่อยในแว็บนึงเนี่ย ชึก ก็คือ มัน make sense ด้วยไงก็สมมติแบบครีบมันกางขึ้นมาพอปล่อยถึง breath อะแล้วเกิดสมมติครีบหลังมันดับแบบครีบหลังค่อยๆหดกลับไปเหรอแต่นี่เหมือนชาร์จไงเหมือนแบบ กางมาเพื่อชาร์จพอชาร์จเสร็จก็หุบกลับไปแล้วก็ปล่อยบึ้มออกไปทีเดียวนะครับ แล้วดูท่าก็อดซิลล่าดิคือแบบ มันน่าจะเป็นก็อดซิลล่าที่ทำท่าปล่อยถึง breath ได้ดูแบบอดกลั้นที่สุดแล้วอะคืออย่างของก็อตหมีอะมันก็แบบทำท่าอย่างนี้แหละแต่มันไม่ออกเยอะขนาดเนี้ยอย่างก็อตหมีของตอนสู้กับมูโตใช่ไหมมันก็จะแบบเหมือนสวยใจอะแบบ ปูแต่นี่คือเหมือน แบบ อะไรเงี้ยเลยเหมือนเบ่งกล้ามอะ <laughs> เหมือนเบ่งตัวเองแล้วก็ปล่อยบึ้มไปนะครับแสดงว่าตึง breath มันต้องแบบ อลังการงานสร้างแน่ๆเพราะอย่างชินก็อดซิลล่ามันไม่สามารถแสดงท่าทางได้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ ตามร่างกายของมันเองอะมันก็ปล่อยแบบแหวกป่าแล้วก็เหมือนยืนเฉยๆอะ แต่นี่คือเราน่าจะเห็นแบบ motion ของมันนะครับเวลาปล่อย 1 ธันวาคมนี้ในอเมริกา World Nationwide คือต่างประเทศเนาะแล้วก็มี fan event 29 พฤศจิ IMAX 4DX Dolby Cinema นะครับ นั่นแหละน่าดูมากๆนะครับอ่ะดูต่อเรามี TV spot แล้วก็ เหมือนมีคนอัดมาจากไองานอีเวนต์นะครับมันเหมือนมี behind the scene ด้วยไงเขาก็เหมือนใน behind the scene มันก็มีฉากเพิ่มเติมด้วยนะครับก็ไปดูกัน เนี่ยเหมือนเราเห็นฉากต่อเนื่องนะครับ เนี่ย ภาพอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่คงอัดมาเนาะ แต่เราก็เห็นเนี่ย motion ฟอร์ของน้ำเนี่ยตัวฟอร์กาดเนาะ ก็ถือว่าเสริมงานญี่ปุ่นน่ะรู้สึกว่าฟังจากที่คนไทยที่ไปดูญี่ปุ่นมาแล้วคนชม CGI ว่าโอ้ทัดเทียมฮอลลีวูดได้เลยนะ ผมก็เลยสงสัยว่ามาใช้ทุนสร้างเท่าไหร่กันแน่นะครับคืออยากรู้มากเลย เนี่ยฉากถล่มเนี่ยมีฉากต่อเนื่องกันด้วยนะครับ ช็อตนี้ Godzilla ขึ้นฝั่งนะครับ เนี่ยผมชอบการจะเรียกว่าไงนะแม้แต่ชิน Godzilla เองก็ไม่มีนะครับมีแต่น้อยมากนั่นคือทุกครั้งที่ Godzilla เดินเนี่ยกล้องมันจะสั่น ให้เรารู้สึกถึงความแบบใหญ่โตไง เนี่ยแบบงานมันดูสวยมากอะ Godzilla ก็ดูเนียบด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นทีวีสปอตอันล่าสุดนะครับ ตอนยิงต่อสู้ Godzilla แล้วก็เจอว่า Godzilla ก็แบบโดนปืนใหญ่เนาะยังไงก็แบบ ไม่ถึงกับบาดเจ็บอะแต่อาจจะรับผลกระทบเหมือนโดนกระแทกนะครับ เพราะอย่างก็อตหมีเองแกก็เวลาโดนปืนใหญ่จริงแกก็รู้สึกหรือว่ามีอะไรมากระแทกตัวเนาะ
今度の戦いは
แบบนี้ย้อนช็อตเมื่อกี้ไป ไม่ได้เห็นมานานแล้ว Godzilla ยืนบนน้ำเนี่ย ในแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับคือเราเห็นก็อตหมีทำบ้างในของ Godzilla Battle Kong เนาะแต่นั่นคือมันน้ำลึกไงมันก็เลยโผล่ไปแค่ไหลเนาะแต่การที่เหมือนน้ำตื้นน่ะแล้ว Godzilla ไม่เดินครึ่งตัวเราไม่ได้เห็นมานานนะครับนึกถึงแบบยุคสมัยแบบอะไรก็อตเฮเซเนาะที่ Godzilla มักจะเดินอยู่แบบ น้ำครึ่งตัวนะครับ หรือว่าก็เป็นฉากที่คิดถึงมากๆอ่ะ
未来を生きるための戦いなんです。ゴジラは必ず仕留めます。
ゴジラマイナスワン。
เนี่ย มันระเบิดใหญ่มากมันจนแบบ มันน่าจะเป็นนุกแน่ๆแต่ไม่รู้ว่านี่คือนุกที่เกิดจาก ระเบิดนิวเคลียร์หรือว่ามันเกิดจากตัว Godzilla เองนะครับ เพราะนึกออกไหมแบบ นุกจริงอ่ะ เขาก็น่าจะนุกที่ตัว Godzilla โดยตรงไงนึกออกไหมถ้าเกิดสมมติแบบอเมริกาทิ้งบอมลูกที่3มาแบบเขาก็ต้องเล็งที่ตัว Godzilla ไงเพราะศูนย์กลางของตัวนุกอ่ะมันจะเป็นความร้อนแบบ ล้านองศาที่แบบ ในรัศมีวงกลมเล็กๆเนี่ยทุกอย่างมันจะแบบสลายหายไปเลยมันร้อนขนาดนั้นไงถ้าเกิดจะแบบฆ่าให้เด็ดขาดเนี่ยก็ต้องแบบ เล็งที่ตัว Godzilla โดยตรงอะเนาะ แล้ว Godzilla มันก็ไม่เร็วขนาดนั้นด้วยยังไงมันคงแบบวิ่งไม่ทันหรอก ดังนั้นเนี่ยผมจึงมโนว่าอ่ะนี่น่าจะเป็น Atomic Breath ของ Godzilla ที่ปล่อยออกมาแล้วเป็น nuke เลยนะครับ nuke ใหญ่ด้วยไม่ใช่ nuke แบบเล็กๆด้วยนะครับ เพราะเนี่ยมันดูเหมือนแบบ Godzilla แบบพ่นไปแล้วมันมองแบบมองระเบิดขึ้นไปแล้วก็ช็อตในตัวอย่างเมื่อกี้มันก็คำรามออกมาแบบที่ Godzilla มักจะทำเวลาแบบชนะอะไรสักอย่างพ่น Atomic Breath ไปอ่ะมันก็จะแบบ คำรามออกมานะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่โอ้โหแม่งอลังการงานสร้างแล้วก็ดูแบบชิบหายวายป่วงแน่นอน ซึ่ง ก็ประมาณนี้สำหรับ พูดคุยกับตัวอย่าง Godzilla Minus One นะครับก็ตื่นเต้นนะแต่แบบตื่นเต้นแบบที่ว่าเหมือนเราไม่รู้ไงว่ามันจะมาไทยตอนไหนไงคืออยากดูไม่อยากจะโดน spoil ก่อนแล้วก็ไม่อยากโดนปล่อยภาพหลุดก่อนด้วยนะครับอะไรแบบนั้นเนี่ยคือ ถ้าเกิดเป็นข้อความเท็กซ์ในกลุ่ม Godzilla ยังพอแบบหลบได้อยู่อะถ้าไม่นับว่าแบบไอ้นั่นน่ะไอ้ฟีเจอร์กับ Facebook ที่แบบเป็นข้อความมันโตอะไอ้นั่นก็น่าจะโดนแหละแล้วเกิดเป็นภาพขึ้นมาต่อให้มันแวบหนึ่งจริงเนี่ยแบบเลื่อนผ่านเนี่ยโอ้โหแบบ มันก็จะติดตาแน่นอนนะครับก็หวังว่า แบบประเทศไทยแบบเขาก็น่าจะเห็นว่าแบบกระแสไฮของภาคนี้ก็น่าจะแรงกว่าชิน Godzilla นะครับ คือขนาดแบบอะไรชินอุลตร้าแมนชินคาเมนไรเดอร์จึงอยู่มันอาจจะยอดรายได้ไม่ค่อยจะดีในไทยแต่ก็อดซิลล่าแบบฐานแฟนมันก็น่าจะมากกว่าเนาะถ้าเกิดแบบ เขากะจะให้หนังแบบเหมือนขายไทยได้จริงเนี่ย ก็ต้องแบบทำการตลาดไทยให้ดีด้วยให้คนดูรู้ว่านี่มันคือก็อดซิลล่าแนวไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันคงจะไม่ใช่หนังเล่ายากท่ายากแบบชินก็อดซิลล่าแหละมันคือหนังดราม่าเรื่องที่มีสัตว์ประหลาดอยู่อ่ะมันก็ไม่ใช่หนังดูยากนึกออกไหม ก็รีบๆเธอจะค่ายไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นแบบมงคลเมเจอร์นี่พันธมิตรภาคนี่ก็หวังว่าอย่าพากแบบ เอาฮาเกินไปเพราะชินก็อดซิลล่าที่เป็นหนังจริงจังเองมันก็มีแอบโทนพากเอาฮานอกบทบ้างอะเนาะ ก็หวังว่า Minus One ที่ดูโคตรจริงจังอย่างเนี้ยมันคงจะไม่มีพากนอกบทเวลามีฉากซีเรียสนะครับ แล้วจะไปชมคิดเห็นกับตัวอย่างนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบรีบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ